แพร่ข่าวออนไลน์สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวในช่วงนี้ค่ะที่มีการหาปลาในช่วงน้ำหลาก เป็นโรคลมชักตกน้ำยมพบเป็นศพห่างไป สาม กิโลเมตรค่ะโดยเมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายทรใจยกุล นายกอบต.ทุ่งแล้ง นายปรัชญาขุนชุ่ม รองนายกอบต.ทุ่งแล้ง นำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายบรรเทาสาธารณภัย ล่องเรือตามลำน้ำยม หลังจากที่เกิดเหตุนายสำเริงขุนชุ่มหรือหนานควร อายุ สี่สิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสองหนึ่ง บ้านศรีดอนชัย หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลทุ่งแล้ง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ หายตัวไปหลังจากหาปลาน้ำยม ท่าน้ำใกล้โรงเรียนปากจอกวิทยา ตำบลทุ่งแล้ง ซึ่งอยู่ใกล้บ้าน พบรองเท้าและอุปกรณ์หาปลาวางไว้ใกล้ตลิ่ง ซึ่งเป็นจุดที่คาดว่าอาจตกน้ำ เพราะเจ้าตัวมีโรคประจำตัวคือโรคลมชัก คาดว่าจะจมน้ำช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะหลังจากนั้นนายสมฤทธิ์ขุนชุ่ม ซึ่งเป็นพี่ชายนายสำเริง ได้ไปแจ้งให้นายสุทัศน์โพธิ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ตำบลทุ่งแล้ง ให้ช่วยกันติดตามและนำความเข้าแจ้งกับตำรวจประจำหน่วยบริการประชาชนตำบลทุ่งแล้ง จากนั้นญาติญาติประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกับชาวตำบลทุ่งแล้ง อำเภอลอง ได้ระดมติดตามค้นหา โดยประสานขอความช่วยเหลือจากฝ่ายปกครองอำเภอลอง นำฝ่ายบรรเทาสาธารณภัยอบต.ทุ่งแล้ง หน่วยกู้ภัยในเขตอำเภอลอง และสมาคมกู้ภัยเด่นชัยร่วมบุญช่วยกันติดตามหา โดยค้นหาทางน้ำจนกระทั่งเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ หก สิงหาคม จึงยุติการค้นหาค่ะและเช้าวันนี้จึงเริ่มค้นหาอีกครั้งเนื่องจากเวลากลางวันสะดวกในภารกิจค้นหาคนสูญหาย ซึ่งหลังจากนี้จะประสานนักประดาน้ำจากกู้ภัยที่มีความพร้อมมาช่วยค้นหา เนื่องจากพื้นที่จังหวัดแพร่มีฝนตกอยู่อย่างต่อเนื่อง ทำให้ลำน้ำยมมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นและไหลเชี่ยวกราก จึงจะได้วางแผนการค้นหาให้รัดกุมปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายด้วยค่ะต่อมาเวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีได้รับแจ้งว่าพบร่างนายสำเริงแล้วค่ะ ห่างจากจุดที่เกิดเหตุและค้นหาไปประมาณ สาม กิโลเมตร พบศพคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ เสื้อมีอักษรสีเหลืองติดพุ่มไม้ในน้ำ ใกล้สวนส้มใต้บ้านปากจอกหมู่ที่ เก้า และหมู่ที่ สี่ ซึ่งน้ำยมเชี่ยวกราก เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังนำศพขึ้นมาชันสูตร โดยมีร้อยตำรวจเอกสันติขุนชุ่ม รองสารวัตรสอบสวนสภ.ลอง ตรวจสอบที่เกิดเหตุชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการทำร้ายหรือการฆาตกรรมค่ะ ญาติไม่ติดใจการเสียชีวิตจึงนำร่างมอบให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
ตีพอไอ้คือหนึ่งผม มาพอตีว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาคือบ้านเวียงตอง กับผมพอตั้งสองเคสนี่ปุ๊บนี่ มันก็อยู่หมู่เนี่ยผมว่าจะอยู่หมู่เนี่ยอีนะ
ตีลักตีลักมันอะตรงนี้นะ
อืม
อ่ามีส่วนอาจจะตกปุ๊บมันจะปะทะอยู่ตรงนั้นน้ำมันดันคือว่ามันขึ้นมาได้
ใช่ใช่
อ่ามีส่วน
เนี่ยไอ้ตีว่าเนี่ยให้
มัน ตอนตะวายตะวานี่บะสักเที่ยง มันมาจะลงมาจอมเบ็ดอีเนาะ
ครับ
แล้วผมก็ห้ามเราว่าบ่ต้องไปน้ำมันนัก
อืม
ก็เดินไปซื้อเบ็ดซื้อเบ็ดแล้วผมก็ออกไปสวนแต่กลับมามันลงมาแล้วแล้วประมาณสักสี่โมงน่ะลงไม่
อืม
แกอยู่ตาเนี่ยแกหันมันนั่งจอมเบ็ดตอดแหแล้วก็บ่ได้เอาแหมาไว้ก็นั่งจอมเบ็ดเดียวก็ขังฮะ
ครับ
แล้วก็ผลอ้อยมันเป้าลุงใหม่ก็เลยขึ้นไปบ้าน จากนั้นก็บ่มีแหหันเลย
อืม
ถ้าว่ามันตกนี่ก็จะต้องตกช่วงที่ว่ามันจอมเบ็ดอาจจะวูบ
อืม
น่าจะเป็นช่วงแล้งอายุสี่สิบเก้าครับ
อืม
บอกบอกเข้านี่สองคืนแล้ว
หายฝันบอกแกธรรมดาน่ะ
ธรรมดาถ้ากูเตียนี่ แกจะบอกไปไก่จะอยู่แถวบ้านเขาเนี่ยหมู่หนึ่งหมู่สิบเนี่ยกูเตียผมไปตัวหานี่ จะมีแถวบ้าน เพื่อนมันฝูงมันนะเดี๋ยวป้ากับไปกินเหล้าแล้วมันก็จะนอนนะแต่ยังเก่งกับคืนเดียวน่ะ เก้าโมงสิบโมงมันก็อย่ามาบ้านอ่ะ ครับกินแล้วก็ปล่อยกินยาเขาไม่อยากผมกลัววูบกลัวจักนั่นแหละ ผมคำมันจักจักนี่พร้อมจักนี่น้ำลายฟุกปากฟุกคอแล้วผมปั๊มหัวใจครับ ครับแต่ว่าวันค่ำอ่ะ ตอนแรกนั่นผมไปเสาะตามพื้นดินเสาะหาตามบ้านเพื่อนผมก่อน
อ๋อ
เอาจนแน่ใจก็ถึงไปแจ้งความนะมีแหมีกระสังมีมีดเล่มหนึ่งเบ็ดอันหนึ่ง อยู่จุดนั่นอ่ะผมกล้าว่ามันตกจุดนั่นอ่ะ ผมไปคนไปเก็บมา
อ๋อตะปุ่นเหรอครับ
ครับ
น่าลงลงตาลครับ
เป็นสวนยางจ้ะ ขอขึ้นนี่กันมาได้
ก็อู้กันได้อยู่ด้วยกันกินกันมาก็ทักทายไม่กลัว บอกแกไปอยู่บ้านพุทธต้องมาเนี่ย
ผมว่า แล้วไอ้ตีวันตาไอ้เดี๋ยวก็เครื่องสูบน้ำอยู่ไหนก็
ไปมาได้พูดเลยพอมาได้ ไหนก็ไหน น้ำน้ำ
อายุตัวไหนแต่เขา
เออสี่เก้า
ป้องก็ว่าสิบเอ็ดอะไร
รุ่นรุ่นนี้ไง
สี่สิบเก้าครับสี่สิบเก้าครับ
สิบเก้าเนี่ยนะ
รุ่น รุ่นนี้ไงครับ
เนี่ยหามขึ้นมาเนี่ยมาน้อง เออไม่ได้กันเออเอาขึ้นนี่เลยเขาเอาไปลง มุดตำรวจ แต่ไก่ว่ะ พักเนยกันเด็ดเดี๋ยวล้อหมอกัน ถูกมันด้วย